กสทช.ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทลายเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามแนวชายแดนแม่สอดค่ะ
พลตำรวจเอกดร.ณัฐธร เพราะสุนทร กสทช.ด้านกฎหมายและประธานอนุกรรมการบูรณาการบังคับใช้กฎหมายความผิดทางเทคโนโลยี พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบงานด้านป้องกันและปราบปราม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานกสทช.และสอท.ร่วมกันแถลงผลการจับกุมสถานีวิทยุคมนาคม และเสาสัญญาณผิดกฎหมายตามแนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมี พันตำรวจเอกมนศักดิ์แก้วอ่อนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอด พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นผู้ให้การต้อนรับซึ่งที่ผ่านมาพบว่ามีการลักลอบส่งสัญญาณโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ตไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยผิดกฎหมายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาอาชญากรรมด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเว็บพนันออนไลน์ที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทยในปัจจุบันตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมมือกับสำนักงานกสทช.ในการเดินหน้าปราบปรามสถานีโทรคมนาคมผิดกฎหมายและจัดระเบียบเสาสัญญาณตลอดแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ตั้งแต่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วและอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เพื่อสกัดไม่ให้มีการแพร่หลายสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านประกอบกับในช่วงที่ผ่านมาได้มีการกวาดล้างจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างต่อเนื่องทำให้ขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีการย้ายฐานปฏิบัติการเข้าสู่พื้นที่ใหม่ที่ยังสามารถอาศัยสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตจากฝั่งไทยได้และปลอดภัยจากการกวาดล้างจับกุมโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจและบางส่วนอยู่ภายใต้อิทธิพลของชนกลุ่มน้อยตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาชุดปฏิบัติการร่วมตำรวจและกสทช.ได้มีการลงพื้นที่หาข่าวจนนำมาสู่การปฏิบัติการในครั้งนี้โดยให้ถอนการติดตั้งสายอากาศบางจุดหรือดำเนินการด้วยวิธีอื่นใดให้แพร่สัญญาณคลื่นความถี่ออกนอกเขตพื้นที่เพื่อให้พื้นที่การให้บริการอยู่ภายในอาณาเขตพื้นที่ประเทศไทยดังนั้นหากเกิดข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อกับหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนขอให้สืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้
เรื่องของการเข้ามาทำลาย เรื่อง เสานะครับเสาส่งสัญญาณ เราปฏิบัติการตัวนี้มา หลายหลายที่แล้ว เราเริ่มตั้งแต่ซิมก่อนครับเราทำยุทธการซิมสายเสาเราทำเป็นตอนตอนนะครับ การที่เราจะเดิน ไปจับคนร้าย หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยมันมีผู้เสียหายนะครับจาก call center เนี่ยมันมีผู้เสียหายผู้เดือดร้อนที่เป็นพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเยอะมากๆนะครับที่ถูกแก๊ง call center หลอก การที่เราจะไปไล่ตามจับบัญชีม้าหรือตามเส้นทางการเงินของพวกนี้ มันยากเพราะว่าหลังจากที่หลอกแล้วเนี่ยบัญชีจะไปแถว1แถว2แถว3มันจะไปเข้าสู่คริปโตเคอเรนซีเลย นะครับเข้าสู่เงินดิจิทัล พี่น้องประชาชนจะได้